สวัสดีค่ะ มาแกงส้มปลาทูกับผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งบ้านนะผักบุ้งบ้าน แกงส้ม เครื่องแกงน้ำมะนาว เดี๋ยวใส่กะปิ แล้วก็ปรุงรสตามชอบ มาแกงกันเลยจ้า รีบหิวข้าวมาจากตลาดหิวจนสั่นแหละ ทำกับข้าวไม่เสร็จ หิวมาก แก๊สมันช้าด้วย แก๊สมันหมด มันเลยช้า แรงดันไม่ขึ้นนะใส่เครื่องแกงส้มเลยจ้า ตามด้วยกะปิ ปรุงรสเลย เราไม่ต้องรอให้เดือดปรุงรสเลยจ้ะ น้ำมะนาว นี่น้ำมะนาวแช่ฟิตนะ ใส่เยอะๆเปรี้ยวๆ ชูรส น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา รอน้ำแกงเดือด น้ำแกงเดือดแหละ เดือดอย่างจัด ปลาทูใส่ลงไปเลยจ้า น้ำแกงเดือดจัดๆแล้วใส่ปลาลงไป รอเดือด รอให้เดือดก่อนเนาะ ให้เดือดสัก2 3 4 5 นาทีก่อนเนาะให้ปลาสุกก่อน ให้ปลาสุกและถึงจะใส่ผักตอนหลังนะคะ ใส่ผักบุ้งเลยจ้า ผักบุ้งเยอะหน่อย รอให้เดือดได้เดี๋ยวมาชิม รสชาตินะคะ รสชาติเปรี้ยวน่าจะได้แล้ว เพราะกลิ่นเปรี้ยวมันแตะจมูก รสชาติอื่นไม่รู้ ภาษาเติมตั้งแต่แรกแล้วนะ เติมปรุงน้ำแกง ชิมรสชาติ เฮ้ยอร่อยแล้วนี่ เปรี้ยวอันดับหนึ่ง ได้แล้วรสชาติได้พอดี เอาแกงส้มปลาทูกระทะเติบมาฝากเลยค่ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยค่ะ แกงส้มปลาทูกับผักบุ้งไม่เคยแกงออกสื่อเลยนะแกงเนี้ย เพราะสาไม่ค่อยแกงปลาแกงส้มปลาทูเพราะไม่ค่อย กับผักบุ้งนี่ <laughs> ไม่ค่อย นานๆครั้ง หลายปีแกงทีนึงฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้าแล้วแต่คนชอบนะของมันนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่ค่อยแกง เราแกงปลาอื่น